โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับในการฟาร์มด่านสงครามบอสเลยครับเพราะว่าอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็ในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพูดความคุ้มค่าภาพรวมต่างๆทั้งหมดก่อนแล้วก็ส่วนข้อแนะนำนะครับไกด์การฟาร์มด่านสงครามบอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดด้านหลังอีกทีนึงครับสำหรับการฟาร์มด่านสงครามบอสนะครับสิ่งที่สำคัญหลักๆเลยนะครับที่คนหลายๆคนเล็งก็คือถ้วยครับเพราะว่าถ้วยเนี่ยเราจะหาได้ง่ายที่สุดนะครับก็จากสงครามบอสเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเกิดเรามี stamina ไม่เหมือนกับการที่เราจะต้องไปซื้อในเมืองนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันแพงแล้วก็ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆนะครับสำหรับการซื้อในเมืองแม้จะได้ลดราคาของแล้วก็ตามหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธี drop จากสงครามบอสนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเราจะต้องไปตีบอสนะครับแล้วก็โอกาสตกเนี่ยก็ค่อนข้างยากครับถ้วยระดับ5ดาวเนี่ยมันจะตกจากชั้น Expert เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะครับที่จะได้รับมาเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือมาตีด่านสงครามบอสที่ไว้ใช้เรียกบอสครับง่ายที่สุดแล้วแล้วก็อย่างที่2นะครับที่คนหวังกันก็คือจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการ awake ครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการ awake เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีทั้งหมด6 map ด้วยกันนะครับแล้วแต่ละ map เนี่ยมันก็ drop ของไม่เหมือนกันเลยของที่ใช้ awake นะครับมันไม่ได้ drop จาก map สงครามบอสทั้งหมดนะครับซึ่งมันจะมีของบางอย่างที่ขาดอยู่ครับของบางอย่างที่ขาดเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากร้านค้าภายในเมืองนะครับหรือว่า free quest รอบๆเมืองก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของ rune นะครับซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของ rune เนี่ยต้องบอกว่าอัตรา drop มันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับไม่น่าเกลียดอยู่ที่ 6% นะครับค่อนข้างสูงเลยแล้วที่สำคัญมันเป็นระดับ SSR ด้วยครับส่วนระดับ R เนี่ยโอกาส drop มันจะอยู่ที่ 26% นะครับต้องบอกว่าถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของ rune เนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆฟาร์มไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างครับก็เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่าง rune ที่ผมมีนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับอาร์เธอร์นะครับสมมติผมต้องการใช้อุปกรณ์ที่เป็นของเซตป้องกันนะครับผมก็กดมาที่ป้องกันนะครับแล้วก็สามารถมาตรวจสอบได้ครับตรงนี้นี่มันจะบอกอยู่ว่าค่า stat ของ rune เนี่ยสูงสุดมันจะอยู่ที่ 2,800 นะครับแต่ว่า rune ของผมอันนี้เนี่ยมันมี 2,716 ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ stat ที่ดีที่สุดของอุปกรณ์เนี่ยเราต้องทำการฟาร์มไปเรื่อยๆครับจริงๆเราสามารถใช้วิธีลัดก็ได้นะครับคือเพื่อนๆสามารถกดแล้วก็มา reset ได้นะครับแต่ว่าไอ้ reset stat พื้นฐานตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เพชรในการรีนะครับในระดับ SSR ผมคิดว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยนะครับเราไม่ควรจะมากดรีตรงนี้นะครับเพราะว่าโอกาสออกค่า stat max เนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปรอตกจากด่านดีกว่าถ้าเกิดตกมาแล้วเป็นค่า stat สูงนะครับเราก็เอามาใช้แต่ว่าถ้าค่า stat ไม่สูงเนี่ยเราก็ยังสามารถนำไปย่อยกับ DNA ได้นะครับก็สำหรับอุปกรณ์อันไหนที่เราไม่ใช้งานนะครับเราก็สามารถนำมาย่อยกับ DNA เพื่อลุ้นรับหินปลุกพลังพวกนี้นะครับได้อีกต่อหนึ่งด้วยก็สำหรับตรงนี้นะครับเทคนิคการย่อย อุปกรณ์เนี่ยจริงๆมันมีเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือเพื่อนๆต้องทำการตีบวกก่อนย่อยนะครับเราจะมีโอกาสได้รับหินปลุกพลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับก็ถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่าตีบวก1กับบวก5เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ผมก็มีทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ตอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ไปดูได้เลยซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามผมนะครับว่าผมเนี่ยหาอุปกรณ์ SSR เยอะๆมาจากไหนนะครับส่วนมากเนี่ยผมก็ได้มาจากการฟาร์มนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มด่านสงครามบอสนะครับหรือว่าด่าน free quest ผมก็จะขยันลงนะครับทั้ง2อย่างเลยตอนที่เกมเนี่ยมันมีอีเวนต์ลด stamina นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ระดับ SSR ของผมเนี่ยมันก็เลยเยอะนะครับแล้วก็ย่อยได้เยอะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่เราหวังได้จากการฟาร์มครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับนั่นก็คือเงิน drop จากด่านนั่นเองครับสำหรับเงิน drop จากด่านเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆฟาร์มด่านขั้นสูงสุดนะครับเราจะได้รับเงิน drop จากด่านเยอะมากๆครับก็คือ 6,000 เลยนะครับสำหรับ 6,000 ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ฟาร์ม free quest นะครับแล้วก็หาพุดดิ้งเพื่อรอจะไปลงโบนัส drop เงินนะครับตอนที่หอคอยโซกาเลสมัน drop เงิน 100% นะครับแล้วก็ใช้พุดดิ้งกินเพิ่มเข้าไปอีกผมคิดว่าเพื่อนๆเก็บพุดดิ้งตรงนั้นมาเอาไว้ใช้ฟาร์มด่านสงครามบอสจะดีกว่าครับเพราะว่าด่านตรงนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปกินที่ชั้นสูงสุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัสเงินนะครับอยู่ที่ 4,800 โกนะครับต่อ1ด่านแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอามาใช้ลงด่านสงครามบอสนะครับในชั้นสูงสุดเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัสโกนะครับสูงสุด 6,000 ต่อด่านเลยครับนี่ก็ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับจะเห็นได้ว่าก็นี่นะครับ เราจะได้รับเงิน 12,000 นะครับต่อการสู้1ครั้งนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บพุดดิ้งนะครับมาใช้ลงด่านสงครามบอสเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่ามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพุดดิ้งไม่ได้เหลือใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆดองนะครับแล้วก็เอาพุดดิ้งมากินตอนที่ลงฟาร์มด่านสงครามบอสจะคุ้มค่ากว่านะครับในส่วนของตรงนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เราจะได้จากการฟาร์มด่านสงครามบอสนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงแล้วกันอย่างแรกเลยนะครับคือเราได้ถ้วยนะครับไว้ใช้ปลด awake ตัวละครนะครับอย่างที่2ได้ไอเทมที่ใช้ในการ awake นะครับอย่างที่3เนี่ยก็จะได้ของอุปกรณ์สวมใส่นะครับในส่วนของ rune แล้วในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับถ้าเกิดเราได้มาเยอะนะครับเราก็สามารถเอาไปย่อยนะครับเพื่อหาหิน awake ได้อีกต่อหนึ่งด้วยส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเงินครับที่ drop ในด่านเพราะว่าด่านสงครามบอสเนี่ยมันให้เงินเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมลด stamina ถึง 50% นะครับพร้อมกับร้านค้าไอเทมนะครับในส่วนของอีเวนต์พลังงาน1แถม1ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้1เพชรนะครับเพื่อมาซื้อ stamina ได้100หน่วยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่เปย์นิดหน่อยนะครับหรือว่าซื้อแพ็คเพชรรายสัปดาห์รายเดือนเนี่ยผมคิดว่าเอามาลงทุนตรงนี้มันค่อนข้างคุ้มค่านะครับส่วนใครที่ไม่ได้เติมนะครับหรือว่าเพชรเนี่ยจะเก็บดองไว้ใช้กับชุดแฟชั่นหรือว่าเปิด Gacha เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับขวด stamina ตรงนี้ใช้ไปเลยครับเพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของเหรียญเงินนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ใช้เหรียญเงินเนี่ยก็สามารถมาซื้อน้ำยาฟื้นฟูพลังงานเพื่อเอาไปใช้ฟาร์มได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆครับ การ awake เนี่ยมันจะทำให้ ID ของเรานะครับมันเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำไกด์การฟาร์มให้กับเพื่อนๆกันแบบคร่าวๆนะครับผมก็มีจุด checkpoint ให้เพื่อนๆ3จุดด้วยกันครับสำหรับ checkpoint แรกนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนว่าวัตถุดิบที่ใช้ awake นะครับของเพื่อนๆเนี่ยมันขาดอะไรบ้างนะครับมีไอเทมชิ้นไหนที่เรามีน้อยนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการปั้นนะครับแล้วก็กดมาตรงในส่วนของ awake นะครับแล้วก็เพื่อนๆลองกดไล่ดูเลยครับว่าวัตถุดิบอันไหนของเราที่มันขาดนะครับแล้วก็ไปเน้นฟาร์มใน map นั้นๆแทนนะครับต่อมา checkpoint ที่2ครับสำหรับคนไหนที่มีวัตถุดิบที่ใช้ฟาร์มเยอะแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆมาดูที่อุปกรณ์ครับ สำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะครับในส่วนของ rune เนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูเซตที่เพื่อนๆใช้เป็นหลักนะครับอย่างผมเนี่ยเซตที่ใช้เป็นหลักเลยก็จะเป็นเซตป้องกันแล้วก็เซตโจมตีนะครับซึ่งทั้ง2เซตนี้เนี่ยเราควรหา status พื้นฐานของอุปกรณ์นะครับให้ได้ใกล้เคียงกับ 2,800 หน่วยมากที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น checkpoint ที่2นะครับส่วนของที่เหลือที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปทำการย่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครที่มีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปลงในด่านที่สามารถฟาร์มได้ง่ายที่สุดนะครับจะดีกว่าก็สำหรับเพื่อนๆคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่มีทีมฟาร์มที่สามารถฟาร์มด่านสุดท้ายของแต่ละ map ไหวนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามฟาร์มปลุกพลังตัวละครทีมหลักนะครับให้ได้อย่างน้อย awake ขั้น4ครับเพราะว่าขั้น4เนี่ยเราจะได้พลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยมันจะได้เป็น600นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับคนเล่นใหม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องลงชั้นสูงสุดนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆมาลงชั้น1ชั้น2เนี่ยก็ได้นะครับเท่าที่เพื่อนๆฟาร์มไหวเลยเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เน้นพยายามหาของ awake นะครับแล้วก็ awake ทีมหลักของเพื่อนๆเนี่ย ไปให้ได้ขั้น4ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆพยายามไปตีบวกอุปกรณ์นะครับให้ได้มากที่สุดเลยแม้ว่าในรอบนี้นะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าจริงๆกับการฟาร์มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทีมฟาร์มเราไม่พร้อมแล้วเราเพิ่งเล่นใหม่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆรีบอัพทีมไปปั้นทีมฟาร์มหลักนะครับให้ได้ก่อนเลย1ทีมเพราะว่ากิจกรรมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันวนมาเรื่อยๆครับมันไม่ใช่มาครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะครับเพราะหลังจากกิจกรรมลด stamina ด่านสงครามบอสเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีลด stamina ที่ใช้ใน free quest นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปหาอุปกรณ์ระดับ SSR นะครับมาใช้ได้ง่ายเลยแล้วก็จะมีลด stamina ในการฟาร์มสมุดในหอคอยโซกาเลสนะครับอีกด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราหาเงินได้ดีอีกเช่นกันนะครับก็สำหรับทีมที่ใช้ฟาร์มนะครับที่แนะนำเนี่ยผมก็มีทำคลิปไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่มีทีมฟาร์มนะครับก็แนะนำว่าให้ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งดูนะครับซึ่งอีกคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตอนจบคลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดดูกันได้ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่ไปฟาร์ม map นู้น map นี้อยู่นะครับหยุดเลยครับมาฟาร์ม map สงครามบอสกันก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมลดพลังงานที่ใช้ในด่านสงครามบอสมันจะอยู่เพียงแค่3วันเท่านั้นนะครับใน3วันนี้นะครับเราควรจะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ